สวัสดีครับ FC YouTube ช่องอ๋องเมืองพลทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับผมล่าสุดนะครับ กามินจะมีการจัดงานมีตติ้งนะครับที่ไทยในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม จัดที่ไหนนั้นก็คือจัดที่รามคำแหงนะครับ เป็นการโพสต์จาก FC ของกามินนะครับ ผมก็ยังงงนะครับว่า เอ๊ะกามินจะมาไทยหรือเปล่านะ จะมามีตติ้งเจอ FC ชาวไทยหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูข่าวในคลิปนี้เลยนะครับ ไปเลยครับ โดยสรุปก็คือเจ้าตัวเนี่ยมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งกระแสดราม่าเอ่ยทั้งเป็นข่าวใหญ่เอ่ยนะครับผมเหตุการณ์ยังไม่ปกตินะครับ แต่สำหรับงานนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ากามินเนี่ยเป็นคนจัดขึ้นเองหรือว่า FC ของกามินนะครับ เป็นคน รวบรวมกันนะครับ เสนอความคิดเห็นนี้เพื่อจัดขึ้นนะครับ โดยผ่านการไลฟ์สด ขึ้นจอยักษ์นะครับผม โดยมีผู้ไปร่วมงานเนี่ยขนาด 600 คนเลยนะครับผมในงานนี้เนาะ หาข่าวก็จะประมาณนี้นะครับ เจมินผู้ปราบซอมบี้มาแล้ว งานวันที่ 30 พฤศจิกายนสถานที่จะใหญ่ไปไหน จัดที่กทม คนที่สนใจมาร่วมงานตอนนี้เกือบ 600 คนแล้ว 30 พฤศจิกายน 2024 บางทีงานนี้อาจจะไม่ใช่แค่งานเล็กๆธรรมดาก็ได้นะครับ จะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นวันที่ ตึ๊ดๆต่อข้างหน้าสื่อนะครับผม ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ สำหรับ FC ที่ชอบกามินนะครับเขาก็มีเหตุผลของเขาบางอย่าง นี่ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางคนนะครับ ที่ยังชอบกามินอยู่นะครับ ก็จะประมาณว่า แต่ทำไมนะเรายังเกลียดเธอไม่ลงแถมยังเชื่อใจมาก ทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกันแค่ 7-8 เดือนแท้ๆ แต่กลับเชื่อหมดใจ พวกนั้นพยายามสร้างเรื่องราวให้เราเข้าใจผิดเธอ แถมว่าพวกเรานั้นทำไมเข้าใจยากเย็นโง่เหมือนทุย แต่รู้ไหมว่าเราไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราเป็นทุยเลย ทั้งที่ เชื่อยายน้องแต่กลับรู้สึกเบิกเนตรขึ้นเรื่อยๆ ว่าภาพที่เขาสร้างขึ้นมา มันจอมปลอมมาก ยิ่งรู้จักยิ่งว่าปลอม ปลอมมากจริงๆ ยิ่งพวกนั้นทำร้ายน้องเท่าไหร่ เราจะยิ่งปกป้องและรักเอ็นดูยายน้องมากกว่าเดิม โดยที่น้องไม่ต้องออกมาร้องขอ ส่วนคนที่รักกามินก็จะประมาณนี้นะครับผม เต็มใจที่รักเธอยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เด็กหญิงกามิน ไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวง ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่ไลฟ์แล้วทำให้ผมยิ้มหัวเราะและมีความสุขตลอดเวลาที่ได้เห็น น้องกามินคือพลังบวกจริงๆ ขอให้สิ่งเลวร้ายได้ออกไปจากชีวิตน้องกามินในเร็ววันด้วย นางฟ้าตัวน้อย คนเก่งคนมีปัญญาเวลาเขาถูกกระทำเขาจะไม่ร้องโวยวายเขาจะเดินจากไปอย่างเงียบๆและเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าคุณมองเขาผิดไป เขาจะพัฒนาตัวเองและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่จนคุณประหลาดใจและอยากเรียกให้เขานั้นกลับมา แต่เขาจะไม่กลับมาดังนั้น ถ้าคุณทำให้คนที่เก่งมีปัญญาและความสามารถต้องเจ็บปวดคุณจะเจ็บปวดมากกว่าเป็นร้อยเท่าทวีคูณ เพราะไม่ว่าคุณจะพยายามสักแค่ไหนเขาก็ไม่มีวันจะกลับมาเพื่อให้คุณกระทำซ้ำได้อีก แล้วก็ขอแถมด้วยประวัติพี่ชายของกามินแล้วกันนะครับ FC ของกามินหลายๆคนเขาก็ชื่นชมนะครับ พี่ชายของกามินนะครับว่าดีมากๆหรือประมาณว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นคนดีของสังคมหรือไม่ว่าเป็นคนเก่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประวัติก็จะมีประมาณว่าประวัติและดีกรีของโอป้าจีแทยองไม่ธรรมดาไม่เคยพูดออกมาจากปากถึงความเจ๋งของตนแต่ความสามารถค้นหาได้ในคลังข้อมูลคลังความรู้ของโลกสมัยใหม่ที่สติปัญญาของซอมบี้นั้นไปไม่ถึงนะครับนี่ก็จะเป็นรูปภาพของพี่ชายกามินนะครับจีแทยองนะครับผมสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติชนบุกจีแทยังนายงานสวัสดิการสังคมระดับ 9 จบการศึกษาจีแทยังเขาอยู่ในอันดับที่ 1 โดยรวมในการสรรหาบุคลากรสาธารณะระดับ 9 สำหรับตำแหน่งสวัสดิการสังคมที่จะขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก มหาวิทยาลัยแห่งชาติชนบุกนักสังคมสงเคราะห์เกรด 9 ชั้นนำในกรุงโซลและจังหวัดจอนบุกจี จีแทยังซึ่งสำเร็จการศึกษาจากภาควิชาสวัสดิการสังคมของมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลมงกุฎคู่อาวุโส นายจีได้รับอันดับหนึ่งในการสรรหาบุคลากรสาธารณะเกรด 9 สำหรับตำแหน่งสวัสดิการสังคมในกรุงโซลโดยคัดเลือกจากผู้สมัคร 578 คนจากผู้สมัคร 8,671 คนและบันทึกอัตราการแข่งขันที่ 15-1 และเป็นการรับสมัครงานสาธารณะครั้งแรกสำหรับตำแหน่งสวัสดิการสังคมในจอนลาบุกโด โดยคัดเลือกจากผู้สมัครเพียง 7 คนเท่านั้นขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยแห่งชาติชนบุกประกาศให้บัณฑิตกรมสวัสดิการสังคมผ่านการสอบคัดเลือกรับราชการในตำแหน่งสวัสดิการสังคมระดับ 5 ซึ่งปีนี้คัดเลือกเพียง 2 คนเท่านั้น มหาวิทยาลัยกล่าวว่านับตั้งแต่มีการดำเนินการสอบระดับชาติสำหรับนักสังคมสงเคราะห์ระดับ 1 ปี พ.ศ. 2546 เราได้แสดงเห็น ถึงอัตราการสอบผ่านที่สูงที่สุดในประเทศ รวมทั้งนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นนำในประเทศ และได้ดำเนินการศึกษาในระดับสูงสุด และรวมทั้ง ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการเฉพาะทางมหาวิทยาลัยในท้องถิ่น และโครงการ BK บวก ด้วยฉันกำลังทำอยู่เขากล่าว สำหรับรูปนี้ก็คือรูปของจีแทยังนะครับ พี่ชายของจีกามินนั่นเองนะครับ นามสกุลจีเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น รูปร่างหน้าตาของจีแทยังก็จะหน้าตาคล้ายๆกับน้องสาวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับผมที่ได้ออกข่าวตามสื่อต่างๆ ตามสื่อของท่านแม่ทัพชาลีนะครับว่า ทนไม่ไหวแล้วน้องโดนคุกคาม ก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีให้น้องเนี่ย เขาเรียกว่าฟ้องร้อง สำหรับคนที่ ดูหมิ่นน้องหมิ่นประมาทน้องนะครับผมนี่คือของหน้าตาของจีไทยังเลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากถึง FC ท่านแม่ทัพชาลี FC ขุยอันทุกท่านนะครับ ทำขึ้นมาก็เพื่อเราจะได้เห็นแง่มุมหลายๆแง่มุมนะครับไม่ใช่เห็นแง่มุมเดียวนะครับผม ก็ยังเป็น นะครับเป็นด้อมชาลีด้อมขุยอันเหมือนเดิมนะครับแค่อยากทำข่าวให้มันหลากหลายแง่มุมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า ประวัติของทางกามิน ต้นสายปลายเหตุมาอะไรยังไงนะครับ ด้อมของฝั่งกามินมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับผมคิดเห็นเหมือนกับที่ฝั่งชาลีคิดหรือเปล่านะครับผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาจะได้มีหลายๆแง่มุมนะครับผมว่าฝั่งนู้นเขาคิดกันยังไงฝั่งนี้คิดกันแบบไหนนะครับผม ก็ยังเป็นด้อมชาลีเป็นด้อมขุยอันเหมือนเดิมนะครับผมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ฝากไว้ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการยำข่าวแล้วกันนะครับเป็นการรวมคลิปข่าวนะครับอัปเดตทั้ง ฝั่งด้อมชาลีนะครับแล้วก็คนที่ยังรักกามินอยู่นะครับผม สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมผมถึงทำข่าวกามินด้วยนะครับก็เพราะว่าอยากอัปเดตข่าวทั้งสองฝั่งนะครับข่าวท่านแม่ทัพชาลีของเราแล้วก็อัปเดตข่าวของกามินนะครับฝั่งโน้นเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ฝั่งท่านแม่ทัพชาลีเนี่ยมีความคิดเห็นแบบไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับผมก็พยายามจะอัปเดตข่าวหลายๆแง่มุมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวและสาระมาฝากพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้นะครับถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องอ๋องเมืองพลด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย